นะคะตำถั่วหากินยากมากนะคะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะพี่น้องจริงๆ อืมใส่ลงไป ไม่ต้องใส่น้ำปลานะพี่น้องใส่แต่น้ำปลาร้าก็พอค่ะพี่น้อง อืมพอไหมเนี่ยสองไม่น่าจะพอเยเล็ก ใส่อีกนะ เออใส่อีกใส่อีกใส่อีก อืมใส่ก็ได้ตามใจตัวเองอยู่แล้ว <laughs> ชอบยังไงก็กินอย่างนั้นเนาะพี่น้องเนาะชอบยังไงก็ตำอย่างนั้นนะคะ พี่น้อง อืมใครมาช้าอดหมดก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ยายเล็กหิวข้าวอย่างแรงตำเสร็จแล้วยายเล็กก็จะกินนะคะ พี่น้องอ้าวเสร็จแล้วก็โขลกๆให้เข้ากันค่ะพี่น้องป๊าดโถสีสันมาแล้วค่ะพี่น้องโอ้โหเดี๋ยวนะคะ น้ำตาลปี๊บมันจะไม่แตกค่ะพี่น้องยายเล็กเพิ่งใส่น้ำตาลปี๊บลงไปโอ้โหกลิ่นกลิ่นช่างยั่วยวนจิตใจยายเล็กเสียจริงๆยั่วน้ำลายค่ะเพราะว่ายายเล็กหิวข้าวอย่างแรงเอาเป็นอย่างไรจังบ่กินยายเล็กก็นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสิยายเล็กก็แปลกใจตัวเองอยู่แล้วทำไมไม่กินอะไรอย่างเงี้ยไม่พออะไรเนาะน้ำไม่ค่อยมีเนี่ยพี่น้องถ้าตำส้มตำน้ำไม่ค่อยเยอะเนี่ยแสดงว่าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้องต้องทำให้มันน้ำเยอะๆนะคะ อย่าเทน้ำใส่นะคะ พี่น้องต้องปรุงเครื่องให้พอนะคะยายเล็กน่ากลัวจะขาดจะขาดเปรี้ยวแน่ๆเดี๋ยวยายเล็กบีบมะนาวใส่อีกก่อนปาดถูกพี่น้องเอ้ยโอ้โหชิมขอใช้มือในการชิมนะคะเพราะยายเล็กตำกินเองค่ะมัวนัวพี่น้องเผ็ดอย่างเดียว <laughs> ก่อนนู่นล่ะหยาดใส่นัวอีกแน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเผ็ดอย่างเดียวพี่น้องนี่คราวนี้นัวแน่ๆพอแล้วเชื่อยายเล็กไหมเอ้ยมาเด้อผู้ใดอยากกินตำถั่วหางหนูแซ่บๆมากินบ้านยายเล็กหลังเดียวเด้อค่ะบ้านอื่นบ่มีกินเด้อค่ะอุ้ยพี่น้องอยากให้พี่น้องดู พี่น้องดู พี่น้องดูอุ้ยไผมาซาบ่ได้กินเด้อค่ะยายเล็กตำแล้วยายเล็กถือจานหนีได้สิบอกให้อืมอืมอร่อยมากอร่อยจริงๆค่ะชิมไหมชิมไหมยายเล็กจะให้ชิมชิมไหมเอ้าชิมชิมค่ะชิม ซิมสมัยพี่น้อง ขอบพระคุณเพื่อนๆหนึ่งร้อย สองร้อยยี่สิบล้านดวงใจค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณเพื่อนๆยี่สิบสี่ love ยี่สิบสี่ไลค์ค่ะใครมาแม่นิวแม่นิวขอบคุณค่ะแม่นิวขอบคุณค่ะแม่นิวมากับใครอีกมากับคุณพอใจสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณพอใจแม่นิวมากับใครอีกแม่นิวมีแม่นิวมาผู้เดียวกับคุณปู่คุณปู่ไปขายของซอยหย่าละมั้งค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเรนเดอร์แดงก็มาค่ะแม่นิวไม่ต้องกลัวนะคุณเรนเดอร์แดงเพิ่นมาคนแรกเลยค่ะแม่นิว <laughs> แม่นิวไม่ต้องย่านเด้อไม่มีเพื่อนไม่ต้องย่านเด้อมีคุณพอใจมีคุณรันเดอร์แดงมีคุณปู่มีใครอีกอ่ะมีคุณอ่าวอกด้วยนะคะใครอีก <laughs> ไม่ต้องกลัวเด้อไม่ต้องกลัวตามตามตามแม่นิว <laughs> แซ่บแซ่บได้แม่นิวแล้วละเด้ เกือบแม่นิวมาบ่ทันเนาะแม่นิวจ๋า แม่นิวเมืองติล่ะ สีสันค่ะ ให้ดูจ่าๆเลยค่ะ ให้ดูจ่าๆเลยค่ะแม่นิว มาดูสีสันส้มตำยายเล็กแม่นิวจ๋าแม่นิวกินได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวชิมให้ดู สุดยอด มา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  ตักเสิร์ฟเพื่อนตักเสิร์ฟเพื่อน ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะดิฉันจะตักเสิร์ฟพวกคุณค่ะ นี่ มาแล้วจานเสิร์ฟมาแล้วแม่นิวรีบกินเด้อ ถ้าแม่นิวกินช้าแม่นิวไม่ได้กินนะยายเล็กชอบนะจะบอกให้ <laughs> จริงๆอ่ะแม่นิว ยายเล็กชอบเลยนะคะ ยายเล็กชอบจริงๆเลยนะคะอ้าวดูให้จ่าๆ